สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของความหนืดของจารบีนะคะ ความหนืดของจารบีมีตั้งแต่เบอร์สามจนถึงเบอร์สามสิบค่ะ โดยจารบีเบอร์สองจะเป็นจารบีที่ใช้กับปืนอัดหรืออัดด้วยมือหรือเครื่องอัดจารบีทั่วไป อัดลูกปืนทั่วไปค่ะ เราจะข้ามไปที่เบอร์ศูนย์เลยนะคะ เพราะเบอร์หนึ่งยังไม่เป็นที่นิยมใช้เท่าไหร่ในบ้านเรา เบอร์ศูนย์เป็นจารบีที่ใช้กับระบบแบบจุดจ่ายกลางหรือที่เรียกว่าระบบออโต้ค่ะ ในกรณีที่เราใช้จารบีเบอร์ศูนย์ถึงเบอร์สามสิบในระบบของออโต้เราจะต้องดูในเรื่องของตัวสายจ่ายด้วยนะคะว่าเหมาะสมแค่ไหนในการใช้งานหัวจ่ายเล็กต้องใช้จารบีประเภทเบอร์สองสิบหรือเบอร์สามสิบค่ะ และจารบีประเภทเบอร์ศูนย์ก็สามารถที่จะใช้กับเครื่องมือช่างทั่วไปได้ เช่นเครื่องแยกเครื่องเจียร์ต่างๆในส่วนของจารบีเบอร์สองสิบและสามสิบสามารถใช้กับชุดเกียร์ได้ในกรณีที่ต้องการการหล่อลื่นที่ค่อนข้างสูง ใช้แทนน้ำมันได้ และในโอกาสหน้าเราจะมาคุยในเรื่องของคุณสมบัติของจารบีกันนะคะ